สวัสดีครับ วิดีโอนี้มาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังทำสีเครื่องบินยังไม่เสร็จ ใช่ มันใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถกระบะ DODGE คันหนึ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งให้พี่ชายผมมาขับฟรี แล้วผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
ฟังเสียงบ่
อ่ะ
ไปไปทางทางถ่ายเลย
เดี๋ยว ฮะ
เดี๋ยวพาน้องขับรถก่อน
ไป
ฮะ ยัง
อึ๊บ
เอาลงล่ะ
อ่ะ โอ้ สุดยอด
ไปไหม
ไป เอาบ่
ไปเลย
เอาเลย
ดึงวะ โคตรดึงเลยอะ
อ่าเหยียบเบรก
อาเบรก N A
เกียร์ถอยหลัง
R N D
อ่าเบาๆใจเย็น
พร้อม ไป เอานะ ตื่นเต้นอ่ะ เอาเดี๋ยวจอดก่อน พวงพวงมาลัยหนักมากอ่ะ จอดไหนอ่ะ
ขับลงไปเฮือนเลย แต่ว่า ตอนเจอหลุมกะ ชะลอหยอดหยอดแห้งๆ ไป คืนพวงมาลัยด้วย
เบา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 
เบาแล้ว
เบาสุดๆ จอด